มาดูระบบครับ มิกเซอร์เป็น X32 Rack ครับ DSP เป็นตัว main นะครับ Marani MAR 260A จัดการ ตู้เสียงกลางอย่างเดียวนะครับ เป็น FIR กลางแหลม 12 นิ้ว แหลม 2 ไดเป็นของ Kentech นะครับ sum out เรียบร้อย โดย FIR Designer นะครับ ตัวบนจะเป็น sub นะครับ ซึ่งจัดการ cardioid แยกอิสระเลย ทำเป็น4 cluster นะครับ cluster คือกลุ่มของ sub นะครับ ที่จัดเรียงแล้วก็จัดการในรูปแบบของ cardioid นะครับ ให้เหมาะสม ตัวล่าง นะครับ ตัวนี้จะเป็น front fill นะครับ อนาคตเอาไว้เติม delay นะครับ เติมได้2จุดนะครับ1จุด2จุดนะครับ คู่ซ้ายขวา ขุมพลังนะครับจะเป็น NPE My NPE กลางแหลม main นะครับ ตัวนี้ใช้ FIR นะครับ จากคอร์สตัวนี้ MBA 3000 Audiotech เป็น sub นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของพี่ๆมือสาวแล้วนะครับ ที่ต้องจัดการต่อนะครับ ผมก็โอเคนะครับ คุยกันแล้ว แล้วก็ รวมถึงวิธีการจัดการเขาก็โอเคครับ นะ หายห่วงหายห่วงครับผม ลองฟังซาวสักหน่อยนะ ด้านข้างก็มีนะครับ จัดการให้แล้ว ฟังได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ
และฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร
มาตรงกลางยิ่งเพาะเลยนะครับ
ให้หันทางไหนก็มีเธอที่คอยบอกกับฉัน ใจจริงก็รักเธอ เธอรักและผูกพันแต่ว่าใจมันทนทำตามต่อไปไม่ไหว แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมไม่อยากตามอะไรไป ฉันทำยังไงใช้ชีวิตหนักๆ
Linear phase ให้เรียบร้อยนะครับ นะ เวทีเดียวกันต้องทนใกล้กันนะครับ front fill front fill คนละตัวกับ main นะครับ แต่จัดการให้เหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ไปมองชีวิตในแบบเดียวกัน วันหนึ่งหากพบตัวเองว่าหมดหนทาง
จับจูนให้ทุกใบนะครับ ก็ได้หมดนะครับ จะเป็นตู้ของค่ายไหนยังไงก็ จัดการให้ได้นะครับ ดีว่าซีรีส์นะครับ Kentech
จริงๆก็รักเธอ ทั้งรักและผูกพันแต่ว่า
ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเด็กดื้อ
ทำตามต่อไปไม่ไหว แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมไม่อยากตามอะไรลงไป ฉันเคย ใช้ชีวิตตั้งแต่มีรักไม่อยากให้คนใคร อยากให้รักฉันแต่ที่เป็นฉันจริงๆอย่าทำให้เป็นให้ใคร เธอ เธอ และมันต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปแค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมไม่อยากตามอะไรลงไป ฉันแค่อยากใช้ชีวิต
โอเคครับ เป็นไงบ้างพี่โอเคไหมครับ
โอ้โอเคครับเนี่ยผมฟังเพลินเลย
ฟังเพลิน <laughs> เหลือจากหลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ mix ดนตรีสดละ ก็ลองดูความ balance นะครับจากการ EQ ความเกรดใหม่นะครับ ให้มีความเหมาะสมกับระบบใหม่นะครับนะโอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ร้าน เด็กดื้อนะต้องโดนอะไรนะ อันนี้อยู่ปลวกแดงนะครับปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ ผมก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาทีนี้ช้าๆก่อนนะครับ